แต่ยุคก่อนๆยุคยุคแรกๆมันเป็น ฝ้าพวก พื้นนี่ก็เป็นเป็นพื้นไม้ ไม้ไผ่ไม้ไผ่ ซึ่งไม้ไผ่ไม้สมัยก่อนก็หาได้ง่าย ฝาผนังก็ใช้ใบไม้ใบตอง คือพอพอบ้านเป็นอย่างนั้นเนี่ย แล้วท่านก็จะจุดเตาไฟลมควัน ตลอดทั้งวันมันจะมี เตาไฟอยู่บนบ้าน มันจะมีควัน มีควันลมควันอยู่อย่างนั้น ก็ทำให้ บ้านไม่มีความชื้น แล้วคนสมัยก่อนก็ก็เลยแข็งแรงด้วยนั่นอีกอีกส่วนหนึ่ง คือพอปอดไม่มีความชื้นร่างกาย มีเวลาเรานอนหลับเนี่ยมันหลับลึกนะ มันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนจะดี คือบ้านที่ ทำด้วยปูนทำด้วยซีเมนต์ทำด้วยเป็นตึก มันเหมือนจะดี แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว มันทำให้สุขภาพ เราลดลง สุขภาพแทนที่จะแข็งแรง เพราะปูนมันดูดดูดความชื้นจากตัวของเรา แล้วก็เก็บความชื้น เวลาฝนตกมันเก็บความชื้น บางคนไม่ได้สูบบุหรี่แต่ว่าปอดมันมีความชื้นมันมีเชื้อรา ก็เพราะว่า เกิดจาก บ้านที่เป็นบ้านปูน บ้านปูน ระบบ ถ่ายเทของอากาศจะไม่ดีเท่ากับบ้านไม้ หรือบ้านที่ทำฝาผนังด้วยใบตองทำพื้น ด้วย ด้วย ไม้ไผ่ ต้องใช้คำของหลวงปู่ที่หลวงปู่ท่านบอกว่า ผู้ที่อยู่เมืองศรีวิไล กับ หวน คืนสู่ถิ่นคืนสู่ถิ่นก็คือ กลับคืนสู่ ธรรมชาติ หวนกลับมา มีวิถีชีวิตแบบธรรมชาติ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะว่าธรรมชาติเนี่ย มัน มันเหมาะกับสุขภาพของเรา เหมาะกับสุขภาพ ถ้าอุตสาหกรรมถ้าเมืองอุตสาหกรรมเมืองที่มีความเจริญ อุตสาหกรรม อันนั้นบั่นทอนสุขภาพ อยู่นานเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บโรคต่างๆก็จะรุมเร้าเข้ามา แต่ถ้าเป็นเมืองที่ อยู่ตามป่าตามเขาตามชนบทเนี่ยก็ จะมี สุขภาพที่ ที่แข็งแรงสมบูรณ์ ตอนเช้าก็ได้พาสามเณรเดิน เดินตาม ชายทุ่งชายป่าก็ได้บรรยากาศของธรรมชาติ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะได้เดินอีกนะ คือเดินได้ออกกำลังกายตอนเช้า มันทำให้ร่างกายกระฉับกระเฉง สดชื่น ยิ่งเดินทุกวันเนี่ยได้ออกกำลังกายทุกวัน